รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Let me see วันไม่หยุด สนับสนุนโดย นิสสันเทียน่าใหม่ ยนตรกรรมล้ำสมัยแต่คงไว้ซึ่งความสมบูรณ์แบบ วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้ โซดาช้างก็ซ่า คราวหน้าอย่าคิดไปเอง มาม่า อร่อย ยูที Blossom White บี บี Powder แค่แตะก็ขาวสว่างใส ไลปอนเอฟกลิ่นมะกรูดพลังเข้มข้น สลายคราบมันและกลิ่นคาวเกลี้ยงกริบ ฮัลโหล จ้า ไม่ลืม วันนี้เนี่ยเราแต่งตัวสวยเป๊ะแน่นอน ขอทานอาหารเช้าก่อน เพราะเขาบอกไว้บอกว่าการทานอาหารเช้านี่นะ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีมันสมองที่ฉลาด แล้ววันนี้นะอย่าลืมปอ เราเองก็ต้องเจอกับแขกรับเชิญด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอแบบเติมพลังให้เต็มที่ก่อนได้ไหมอ่ะโอเคไม่นานได้เลยงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดชดเชยวันแม่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราสองคนนะคะปอกับโอเนี่ยไม่หยุดและที่สำคัญเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มาพบกับแขกรับเชิญหรือว่าซัมวันคนพิเศษค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่า someone คนพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลย เขาเป็นหนุ่มหล่อเนื้อหอมหน้าตาน่ารักมากค่ะปอ
อืม อะไรอะ
วันนี้เราจัดให้ปอเลย โอเคปะ
จัดให้เราเลยเหรอ
จัดให้เราจัดให้สำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ
วันนี้สวยพอยัง โอแล้วนะโอแล้วนะ
ก็โอเคใช้ได้แต่ว่าน้อยกว่าเรานิดนึงนะคะ
แน่นอนนะซุ้มหมวกชมพูไม่ได้
<laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไหมอะเพราะว่าเขาจะได้ไม่รอนาน
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราขับ
เฮ้ยได้ไง
อ้าว ก็เราเป็นวันนี้เป็นวันของเราไม่ใช่หรอจัดให้เราเดี๋ยวเราขับให้
ทำไมอะวันของเรายังไงงง
โอเป็นแม่ไง โอเป็นแม่โอไปนั่ง เพราะว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยโอจะเหยียบคันเร่งไม่ถึงนะคะคุณผู้ชมก็ให้โอนั่ง
จะบ้าหรือเปล่าขาฉันไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวป้าขับให้
ก็ได้แต่ว่ามีข้อแม้นะ เราขอนั่งข้างหลังได้ไหม
อะไร นั่งข้างหน้าข้างหลังนั่งไม่ได้
ไม่เอาเรานั่งข้างหลัง เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยให้คนขับรถขับอย่างเดียวจ้ะ
ข้างหลังเนี่ยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
นะคะ เชิญ เออ
ไป
วันหยุดวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็กำลังเดินทางไปเที่ยวที่จตุจักรกรีนไลฟ์สไตล์มอลล์แห่งใหม่ในย่านจตุจักรค่ะ เพราะว่ามีนัดกับ someone นั่นก็คือ กายรัชชานนท์สุขประกอบ นักแสดงนักร้องก้าวสู่วงการบันเทิงด้วยผลงานการแสดงละครเรื่องบัวปริมน้ำ จากนั้นก็มีผลงานโฆษณา การแสดงภาพยนตร์ และมีผลงานอัลบั้มในชุดกาย ยามว่างหนุ่มกายก็จะพยายามไปเล่นฟุตบอลให้ได้อาทิตย์ละครั้ง นอกจากนั้นก็จะวิ่งบน treadmill ในห้อง พร้อมกับดูภาพยนตร์จาก ดี วี ดี ไปด้วย แล้วก็ไปอาบน้ำนอนค่ะ
อ๋อไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อุ้ย
ครับ
น่ารักมากเลยป้าดูสิ
อุ้ยตายแล้ว
ดูสิเห็นไหม someone ของเรา
บอกผู้อาวุโสมักจะมี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ
ใช่นะคะน้องกายและชานนท์
โอ้ มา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 
เอางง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 เอายังไง <laughs> ครับ
นะคะ
โอ้ย
ตัวจริงน่ารักมากเห็นไหมคะ someone ของเราวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะเป็นหนุ่มเนื้อหอมในวงการด้วยนะคะนี่
ใช่ อืม แล้วที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดนะคะปกติเนี่ยกายทำอะไรวันหยุดคะ
ครับ วันหยุดของกายเหรอครับคือส่วนมากแล้วนะครับกายก็จะมาที่ร้านครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อร้านนี้เลย
เฮ้ยกายมีร้านของตัวเองด้วยเหรอ
อ่า มีร้านการไม่อ้าวแล้วมาทำไมล่ะครับ
อ้าวไม่ใช่ ก็ตอนแรกเห็นกายบอกว่านัดพี่ที่นี่พี่
อ่า
ปอก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ
ก็เหตุผลที่กายนัดมาที่เนี่ยเพราะว่ามาที่ร้านของกาย
นี่คือร้านของกายค่ะ ชื่อว่า
พีนัทการ์เด้นครับ
นี
พีนัทการ์เด้น
่
ครับ
คือร้านน่ารักมาก
นะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่นะคะปกตินะคะเราจะเห็นน้องกายนะคะอีกหนึ่งบทบาทของการเป็นนักแสดงแต่ว่าวันนี้นะคะเขาก็จะมาทำเครื่องดื่มให้พวกเราเนี่ยลองชิมดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งปอจะ
ครับ
ฮะ
ทำให้คุณแม่
อ่าถูกต้อง
โอ้ยงั้นเหมาะกับโอเลยเนี่ยโอนี่ลูกสามแล้วนะคะ
เอ้า
ลูกสามคือ
ลูกสามแล้ว
ยัง
มีลูกสามคน
จะบ้าเหรอ
ดูจากสะโพกสิ
ว้าวเดี๋ยวดองเอาเลยฉันยังหาสามีไม่ได้กำลังหาสามีอยู่นะคะ
อ่าอ่าอ่า
ก็กล่าวว่า
<laughs> มีลูกไม่มีสามี
โอ๊ย
<laughs> ไม่ใช่
นั่นแหละประเด็นนี้ถูก
นะ ว่า
<laughs>
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเตรียมตัวเข้าไปในร้านนะคะของน้องกายกันแต่ว่าตอนนี้ออกเบรกไปก่อนดีกว่าไหม
ครับ
ใช่เดี๋ยวให้กายเขาไปเตรียมตัวนะคะว่าเครื่องดื่มวันนี้เนี่ยจะเป็นมีส่วนผสม
ค่ะ
อ่า
ของอะไรบ้างนะคะนะคะ
เอ่อวันนี้นะครับกายจะทำเครื่องดื่มให้สำหรับคุณแม่เลยครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องดื่มที่เพื่อสุขภาพเลยไหม
ถูกต้องครับเพื่อสุขภาพมาเดินออกจากร้านรู้สึกสบายตัวเลยครับ
ใช่นะคะโอ้โหเพื่อคนพิเศษสำหรับคนพิเศษในวันนี้นะคะกับ
ใช่
ครับ
กายรัชชานนท์อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหลังโฆษณากลับมากับรายการวันไม่หยุดเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ ชาเยอะมาก
'Cause my baby's still waiting for me. You know, she seems so far away.
Let me see วันไม่หยุด
วันนี้ครอบครัวนิสสันอีโคคาร์ของพวกเราใหญ่ขึ้น
มากกว่าหนึ่งแสนคันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น
พร้อมความสุขที่กว้างขึ้น
ด้วยนิสสันอีโคคาร์คุณภาพ
ที่มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ
หนึ่งแสนอีโคคาร์หนึ่งแสนความไว้วางใจจากคนไทย
นิสสันอีโคคาร์ของทุกคน
ปัญหาฝ้า
สูตรวรายุทธ
เจ็ดร้อยบาท ฟรี ทรีทเมนต์และผลิตภัณฑ์ดูแลฝ้า
เนียนสุดๆเอ้าวุฒิศักดิ์อยากสวยจริงต้องใช้ของจริงวุฒิศักดิ์เป๊ะ
หนึ่งในใจของดารามากที่สุดวุฒิศักดิ์
ใครทำแกงเขียวหวาน
กินอะไรกันอะ
มาม่าแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
ใหม่มาม่าแกงเขียวหวานไก่ หอม อร่อย ต้องห้ามพลาด
เชียร์ถึงใจต้องไปถึงสเปนฟรี ช้าง Road to El Clasico ฝาน้ำดื่มช้างและโซดาช้าง พาคุณไปเชียร์เรอัลมาดริดปะทะบาร์เซโลนาที่สเปน รวมมูลค่ากว่าสองล้านสี่แสนบาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ รีบดื่ม รีบส่ง จะได้รีบไป ช้าง Road to El Clasico
อยากให้หน้าดูเรียวกระชับ
วุฒิศักดิ์
ด้วยโปรแกรม Super Lifting
work มากค่ะ ความรักก็เพิ่มเสน่ห์ก็เพิ่มสวยมัดใจต้องไปวุฒิศักดิ์เป๊ะ
หนึ่งในใจของดารามากที่สุด วุฒิศักดิ์
Baby mine, don't you cry. Baby mine, dry your eyes.
โลกใหม่จะปลอดภัยเท่าท้องแม่ อัลตร้าไมล์ออร์แกนิก อ่อนโยนด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ปกป้องผิวบอบบางของทารกต่อจากครรภ์ของคุณ จาก Baby Mine
Let me see วันไม่หยุด
นิสสันเทียน่าใหม่ ยนตรกรรมล้ำสมัย แต่คงไว้ซึ่งความสมบูรณ์แบบ วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้ โซดาช้างก็ซ่า คราวหน้าอย่าคิดไปเอง มาม่า อร่อย ยูที Blossom White บี บี Powder แค่แตะก็ขาวสว่างใส ไลปอนเอฟกลิ่นมะกรูด พลังเข้มข้น สลายคราบมันและกลิ่นคาวเกลี้ยงกริบ
วันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่าน้องกายนะคะ เขาเปิดร้านของเขาเลยคือ
อ่า
การ์เด้นนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยน้องกายมาทำม็อกเทล
อ่าเดี๋ยวจะทำม็อกเทลนะครับสำหรับวันแม่ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผม ดื่มแล้วว่าเดินออกไปจากร้านแล้วมีความรู้สึกว่า
เป็น
เฮ้ยสบาย
ใช่ไหมเหมือนดีท็อกซ์
อ่าถูกต้องครับผม
ม็อกเทลนี่ก็ต่างกับค็อกเทล
ใช่ คือมันจะมี สอง แบบครับ แบบนี้จะมี สอง อย่างนะครับ คือค็อกเทล Pineapple Malibu และม็อกเทล Pineapple Malibu รสชาติจะคล้ายๆกันครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีค็อกเออจะไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะน้องกาย
อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือน้ำสับปะรดกายก็จะเอาเนื้อของสับปะรดตรงนี้
ค่ะ
บางส่วนนะครับ มาคั้นแล้วก็มาผสมกับน้ำสับปะรดเพื่อให้มันมีเขาเรียกว่ารสชาติแล้วก็ texture ของสับปะรดอยู่ในน้ำด้วย อ่าอันนี้คือจะเป็นน้ำเชื่อมไซรัปนะครับผมแล้วก็มีหยดหยดกลิ่นของเอ่อมะพร้าวเข้าไปด้วยอ่านั้นลงมือเลยนะครับ
ดีค่ะ
อ่าน้ำสับปะรดนะครับ จะใช้สี่ออนครับ
ส่วนผสมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณแม่ น้ำสับปะรด
อันนี้ไก่ตวงมาแล้ว
น้ำเชื่อม
นะครับเราก็จะใส่ไปทั้งหมดเลย
น้ำแข็ง น้ำโซดา
อ่าครับผมเวลาเราใส่น้ำแข็งเวลาเชคเนี่ยนะครับมันก็ต้องคือกะให้มัน พอประมาณให้น้ำแข็งโผล่ขึ้นมานิดนึง หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ตบเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้ใช้ฝามันใช้อันนี้แทน
ใช้อย่างนี้ครับโป๊ะเราตบให้แน่นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เชค เวลาเราหมุนเนี่ย น้ำแข็งมันจะไปรอบอันนี้ อ่านะครับ
อันนี้คือให้มันทั่วๆกัน
ให้มันให้มันเข้าอ่า
แล้วปกติเวลาแบบมีลูกค้าเข้ามาพีนัทการ์เด้นนี่ทำเองไหม
ทำเองครับ
ค็อกเทลให้ลูกค้าที่ไหน
ทำกับมือเลยครับที่แจ๋วที่ร้านนี้นะครับเรา present ที่โต๊ะเลยครับเรามาเทให้ที่โต๊ะเราใส่ส่วนผสมให้ดูที่โต๊ะอ่ามันจะเป็นโชว์นิดนึงครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคือ หากินไม่ได้แล้วก็หาดูไม่ได้ด้วยครับ
ทำไมถึงมาทำมาปกติแบบเราเห็นแบบเล่นละครใช่ป่ะอยู่ในวงการแต่เราไม่อยากจะคิดว่าแบบตัวเองจะมาแบบเทคอะไรอย่างเงี้ยได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่พอพอมันทำแล้วมันมันอร่อยอ่ะ
เอาเหรอ
พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็อยากทำให้มันเต็มที่เราก็พยายามศึกษามีสูตรอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างเพื่อสร้างสีสันเราก็เอาสับปะรดเนี่ยมาทำเป็นแก้วแทนนะครับ
อ๋อ
แล้วแก้วนี้ใช้ต่อคนต่อครั้ง
ต่อคนต่อครั้งครับแล้วก็ขูดข้างในออกมาเนื้อออกมา
ค่ะ
กินก็จะมีเนื้อสับปะรดติดอยู่
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
จะมีกลิ่นสับปะรดตลอดเลยเนาะ
เทเลยครับ
ค่อยๆทำแล้วก็ทำแบบมีความสุขคือก็จะมีแบบใจกายใส่ลงไปด้วยใช่ปะ
ใช่ ถูกต้องครับ
เออนะคะ
ไหนอะ
ชิมไหมครับลองชิมดู
เออลองชิมเดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะขอชิมก่อนนะคะอุ้ยอร่อยมากเลยอะ
ยังไม่ได้กิน
เอายังเหรอยัง
ตบหมวกหลุดเลย
เป็นไงบ้าง อืม
เป็นไงครับ
อร่อยจริงๆแล้วจะแบบเหมือนมีกลิ่นของสับปะรดเนี่ยอยู่ด้วย
ครับ
สีก็มันเป็น
ก็น้ำสับปะรดล่ะครับลองชิมดูไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่รู้สึกว่ารู้สึกว่ามีรสชาติของมะพร้าวด้วยแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยปกติเวลาเราทานน้ำสับปะรดเนี่ยรสชาติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ปะปอแต่นี้มันจะเหมือนมีอย่างที่ปอบอกว่ามันจะมีแบบมะพร้าวมาด้วยเออ
อ่าครับ ครับ
เอาล่ะแต่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราชิมรสชาติไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนแป๊บนึงแล้วกันเนาะขอชิมขอชิมต่อแบบ
ครับ
ไม่เอาเราขอกินได้ป่ะ
ว่าไม่ต้องเรียบร้อยไม่ต้องเรียบร้อยต่อหน้าคุณผู้ชมนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาเจอกันต่อค่ะ
ครับ
โอ้โหกำลังสนุกเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้โอว่าไปชมกิจกรรมดีๆ เนื่องในโอกาสวันแม่กับไทยเบฟกันก่อนดีกว่าค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวันแม่นะคะ ซึ่งปกติทางไทยเบฟก็จัดขึ้นทุกปี นะคะให้ครอบครัวของชาวไทยเบฟเนี่ยนะคะได้มีโอกาสแสดงความรักกับคุณแม่นะคะแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษเพราะว่าจะเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยจะมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษานะคะท่านก็ถือว่าเป็นแม่ของแผ่นดินอยู่แล้วนะคะเราก็เลยได้จัดขยายผลขึ้นโดยที่ว่ามาในโครงการที่พระองค์ท่านอาจจะมีพระราชดำริหรืออาจจะมีพระราชดำรัสไว้ว่าอยากที่จะให้เกิดโครงการดีๆเราก็ได้ความอนุเคราะห์จากทางกองทัพเรือนะคะให้มาเยี่ยมชมในโครงการอนุรักษ์เต่านะคะซึ่งก็จะมีการทำบ้านเต่าในการที่จะเพาะ เพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลก็ได้มาเยี่ยมชมกันแล้วก็ทางไทยเบฟเองเราก็คงจะดูว่ามีโอกาสอะไรที่เราจะเข้าไปช่วยสนับสนุนแล้วก็ขยายผลแล้วก็ต่อยอดไปได้อีกนะคะ
อยากขอบคุณแม่ครับที่ทำทุกอย่างแล้วก็ดูแลก่อนมาตั้งแต่เด็กครับ
Can I get a ride to Texas? I can't wait around all day. Can I get a ride to Texas? I can't wait around all day. Just drop me in Dallas, Houston, or San Antonio, or down by the Galveston Bay.
Let me see วันไม่หยุด
ปัญหาฝ้า
สูตรวรายุทธ
เจ็ดร้อยบาท ฟรี ทรีทเมนต์และผลิตภัณฑ์ดูแลฝ้า
เนียนสุดๆ
เอ้าวุฒิศักดิ์อยากสวยจริงต้องใช้ของจริงวุฒิศักดิ์เป๊ะ
หนึ่งในใจของดารามากที่สุดวุฒิศักดิ์
วันนี้ครอบครัวนิสสันอีโคคาร์ของพวกเราใหญ่ขึ้น
มากกว่าหนึ่งแสนคันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น
พร้อมความสุขที่กว้างขึ้น
ด้วยนิสสันอีโคคาร์คุณภาพ
ที่มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ
หนึ่งแสนอีโคคาร์หนึ่งแสนความไว้วางใจจากคนไทย
นิสสันอีโคคาร์ของทุกคน
โอ้ยกลิ่นคาวติดจานขนาดนี้ต้องไลปอนเอฟกลิ่นมะกรูดพลังเข้มข้นสลายคราบมันและกลิ่นคาวเกลี้ยงกริบ กำจัดคราบมันเยี่ยมกลิ่นคาวเกลี้ยง ไลปอนเอฟกลิ่นมะกรูด
ใครทำแกงเขียวหวาน กินอะไรกันอะ
มาม่าแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
ใหม่มาม่าแกงเขียวหวานไก่ หอม อร่อย ต้องห้ามพลาด
เชียร์ถึงใจต้องไปถึงสเปนฟรี ช้าง Road to El Clasico ฝาน้ำดื่มช้างและโซดาช้าง พาคุณไปเชียร์เรอัลมาดริดปะทะบาร์เซโลนาที่สเปน รวมมูลค่ากว่าสองล้านสี่แสนบาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ รีบดื่ม รีบส่ง จะได้รีบไป ช้าง Road to El Clasico
อยากให้หน้าดูเรียวกระชับ
วุฒิศักดิ์
ด้วยโปรแกรม Super Lifting
work มากค่ะ ความรักก็เพิ่มเสน่ห์ก็เพิ่มสวยมัดใจต้องไปวุฒิศักดิ์เป๊ะ
หนึ่งในใจของดารามากที่สุด วุฒิศักดิ์
อัลตราไมออร์แกนิก อ่อนโยนด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ปกป้องผิวบอบบางของทารกต่อจากครรภ์ของคุณ จาก Baby Mine
Let me see วันไม่หยุด
นิสสันเทียน่าใหม่ ยนตรกรรมล้ำสมัย แต่คงไว้ซึ่งความสมบูรณ์แบบ วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้ โซดาช้างก็ซ่า คราวหน้าอย่าคิดไปเอง มาม่า อร่อย ยูที Blossom White บี บี Powder แค่แตะก็ขาวสว่างใส ไลปอนเอฟกลิ่นมะกรูด พลังเข้มข้น สลายคราบมันและกลิ่นคาวเกลี้ยงกริบ
มาถึงช่วงนี้นะคะ กับช่วงเวลาของ One to Do ค่ะ วันนี้โอกปอนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำของขวัญเก๋ๆง่ายๆให้สำหรับคุณแม่ พอพูดถึงวันแม่นะคะ
ถูก
ปอก็จะนึกถึง
ก็นึกถึงแม่
นึกถึงคุณแม่ใช่แล้วก็ของที่จะให้คุณแม่อย่างเช่น
ดอกมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริง
ใช่นะคะ
ๆ มันก็น่ารัก แต่ว่าวันนี้เนี่ยรายการเราเนี่ยก็อยากจะหาอะไรแปลกๆเก๋ๆนะคะประดิษฐ์ให้กับคุณแม่นะ
อ่า ค่ะ
เป็นคุณค่าทางจิตใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำสายสะพาย
เป็น ใช่ด้วยความที่คุณแม่นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะใส่สายสะพายที่มีความเก๋ แล้วก็ความสวยที่ไม่เหมือนใคร
แล้วก็ใส่ตำแหน่งให้คุณแม่เลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลย
ค่ะ นี่อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ก็ ก็เสื้อยืดนะคะเสื้อยืดของเราหรือว่าของใครก็ได้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะโอเค
อืม นี่ตัวนี้หนึ่งตัว ใช่ไหมนะคะ
และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสื้อ่ยืดสีสี
นี
อันนี้จะเป็นเสื้อยืดเรียบๆตัวนี้ตัวนี้เสื้อยืดสีสีนะคะ
ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเศษผ้าก็ได้นะคะ ที่เราผ่านจากการตัดเย็บมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังคงใช้งานได้อยู่ก็สามารถที่จะนำเอามาประดิษฐ์ได้นะคะ
ขอให้มีสีสันสดใสนะ
ใช่ วิธีการปอ
วิธีการทำนะคะ ก็คือเรานำเสื้อยืดสีเรียบๆของเราที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาตัดให้เป็นลักษณะ ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะสายสะพาย เวลาเราเห็นนางสายสะพายนางสาวไทยไง
โค้งอ๋อ รึบอ๋อ
เคยใส่เปล่าไม่เคยอะสิปอเคยใส่
เอ้า อ๋อเป็นนางสาวไทยมาก่อนเหรอ
เปล่าใส่เฝือก
อ๋อขอบคุณมาก
ล้อเล่นก็คือว่ามันจะเป็นสายสะพายอย่างเงี้ย ก็คือตัดมาเป็นทรงนี้นะคะ หลังจากนั้น
ค่ะ
พอได้สายสะพายสีเรียบๆแล้วนะคะ เราก็สามารถมาคิดคำที่เราจะเขียนให้คุณแม่นะคะ
นี่
โดยการที่เราเอาเสื้อ่ยืดสีสีเนี่ยมาตัดเป็นตัวอักษรค่ะ
ใช ใช่ค่ะ อย่างเช่นคำว่า
Super Mom
ก็ได้ หรือจะเป็นคำว่า love mom ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นชื่อของคุณแม่นะคะ แล้วก็ใส่เป็นแอนชื่อเราลงไปด้วยอะไรแบบนี้เออแล้วแต่
ใช่ไหมหรือว่าคุณแม่ you are the best อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถ
อ่านะคะ
ประดิษฐ์ได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยอันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบมีราคงราคาเท่าไหร่แต่จริงๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าทางจิตใจ
ใช่ ใช่ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้มอบให้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับคุณแม่ของคุณชิ้นเดียวในโลกกับช่วงเวลาของวันทูดูค่ะ ทีนี้มาถามถึงน้องกายบ้างดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้นะคะ
ครับ
มาเป็น someone แขกรับเชิญในรายการของเรา
ครับ
มีหนึ่งคำถามนะคะ ที่พี่โอเนี่ยอยากจะถามมากๆเลย เคยมีข่าวบอกว่ากายเนี่ยเป็นขวัญใจ หญิงแท้หญิงเทียมชายแท้ชายเทียม แล้วแบบเป็นประเภทหนุ่มเนื้อหอมมากอะอยากรู้เปล่าเออเรารู้สึกยังไงเวลามีข่าวออกมาแบบนี้
ได้
จริงๆกายไม่ได้ซีเรียสเลยครับ เอ่อ เอ่อดีแล้วครับที่มีคนมาชอบเรานะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหญิงแท้หญิงเทียม ชายแท้ชายเทียม
ค่ะ
ชายจริงหญิงจริง ไม่
เออ
ชอบหมดดีหมด
ไม่ไม่ไม่ได้แมทไม่ได้แบบ worry ตรงนั้นเลยครับผมก็
บอกว่ามีมีคนรักเราก็ยิ่งรู้สึกดีเนาะ
อ่าดีครับ ดีกว่ามีคนเกลียดครับผม
ใช่แต่ทีนี้มาพูดถึงร้านกลับมาถึงร้านต่อเห็นบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีหุ้นส่วนเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
มีใครบ้างอะคะ
ก็มีกายนะครับ มีแอร์สตรอเบอรี่ มีฮารุสตรอเบอรี่
ค่ะ
มีตุ๊กตาอยู่ในค่าย Small Room เอ่อ We and Me นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม ตอนนี้เพลงก็กำลังออกแล้วนะครับก็สุดยอดเลยครับเอ่อ
อ่าฮะค่ะ ก็คือร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเซเลบนะ
มาเจอกายที่ร้านได้เลยครับผม
ช่วงนั้นก็อยู่ร้าน
นะคะมา
ใช่
ใช่ค่ะ
เจอน้องกาย
ที่ พีนัท
ที่พีนัทการ์เด้นจตุจักรกรีนครับผมเจเจกรีน
การ์เด้นนะคะอยู่ที่ไหนคะ จตุจักรกรีนซึ่งเป็นโซนใหม่ของเจเจนะคะ
บอกก็อย่าลืมแวะเวียนมาแต่จ้าเดี๋ยวไงเดี๋ยวเพื่อนจะอยู่ต่อก็ได้นะเอาเปล่า
ไม่เดี๋ยวเราต้องอยู่ช้อปปิ้งอยู่แล้วแต่ระหว่างเราช้อป
เอาเหรอ
อ่า
ปิ้งเนี่ยเดี๋ยวน้องกายเนี่ยเขาจะรอต้อนรับแขกคนอื่นรอต้อนรับลูกค้า
อ๋อ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องกาย รัชชานนท์หนุ่มเนื้อหอมของเราค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กับแขกคนพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ โอกับปอนะคะ เตรียมแล้วตังเต็มกระเป๋าเลยเราจะไปช้อปปิ้งกัน
<laughs> ไปเลยครับ
ของเงินด้วย
เออ
Have fun.
When we first got together, you were nice to me. Your sweet voice was a melody, and I liked To town. Thought I'd stay in your town.
ที่ร้านป๊อปอัพนี้นะคะ มีแต่ของน่ารักน่ารักที่ทำจากมือของเจ้าของร้านจริง ๆนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยปอเราอยากจะได้ของที่พิเศษพิเศษอีกหนึ่งอย่างให้กับคุณแม่
อืม หื ให้พิเศษเลยจริงๆป่ะตัวนี้เลยโอตอนแนะนำเพราะว่าถ้าใช้อันนี้ปุ๊บนะ
อืม อืม อืม
ทาเช้าเย็นหน้าคุณแม่จะใสปิ๊งเป็นออเลยอ่ะ
อ่า ว้า โอเค ถ้าอย่างนั้นนะ เราจะเลือกสิ่งนี้แหละ เป็นสิ่งที่พิเศษสุดสำหรับคุณแม่เราอืม
อืมครีมฝากคุณแม่ส่วนอันนี้นี่ซื้อให้เราโอโอซื้อเนอะเลยอยากได้ตัวนี้อะซื้อแต่แพทซื้อเราหน่อยดิ
ถูก อ๋อ แบบนี้เหรอโอเค
เออ
โอเคอ่ะซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ออกจากร้าน
โอเค และแล้วนะคะ โอกับปอก็พาคุณผู้ชมนะคะช้อปปิ้งกันแบบเบาๆ พอหอมปากหอมคอแบบเบาๆ soft ๆกันไปแล้วนะคะ
Pocket Money หมดแล้วนะคะ แต่ว่าได้ของถูกใจไป
ทำหมด ถูกต้องค่ะนะคะ
อ่าแต่ว่าวันนี้เสียดายมากเลยนะคะ เวลาของรายการเนี่ยหมดลงอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนที่น่ารักของเรานะคะ
นิสสันเทียน่าใหม่ วุฒิศักดิ์ โซดาช้าง มาม่า ยูทิป ไลปอนเอฟ
และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะโครงการจตุจักรกรีนค่ะ
ค่ะ เย
และสำหรับคราวห้น้านะคะ เดี๋ยวพวกเราเจอกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า และที่สำคัญเนี่ย someone ของเราจะเป็นใครและเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรกับเขานะคะ
อืม
ต้องคอยติดตามค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ
อ่า
วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยหมวกมันนะ
ไป ช็อปต่อ
วันนี้นะครับกายหวังว่ากายได้สร้างความสุขปนกับความชื่นใจให้กับคนหลาย ๆ คนเลยนะครับ สุดท้ายนี้กายต้องขอขอบคุณรายการวันไม่หยุดนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กายได้โชว์ความสามารถแบบมีสาระในแบบที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยรู้จักนะครับ แต่ที่กายรู้แน่ ๆ กายรู้ว่าทุกคนมีคุณแม่ อย่าลืมรักคุณแม่ทุกวันเลยนะครับ
You know it's true. If you fall in love, be prepared.